สวัสดีค่ะ Kru Mei จาก Kru Mei English ค่ะ วันนี้มาติวภาษาอังกฤษกันวันละข้อนะคะ อยู่ในหมวดของ grammar นะ จากโจทย์ใน grammar นะคะ ตัวเลือก 4 ข้อที่เห็นนะคะ ขึ้นต้นด้วย WH 3 choice นะคะ หรือ 3 ตัวเลือกเนาะ แล้วข้างล่างนะก็จะเป็น HOW นะคะ กลุ่มนี้เรียกรวมกันว่า question words นะคะ question words คืออะไร question words ก็คือคำที่เป็นคำถามนั่นเองก็คือเขากำลังจะวัดเราเรื่องว่าเราอะหาคำที่เป็นคำถามตั้งคำถามถูกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูเนื้อหากันนะคะ ในส่วนของการคำที่ตั้งคำถามได้นะคะใน question words นะคะ คุณเมื่อก็จะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกเนี่ยเรียกว่ากลุ่มของ WH question และกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มที่ขึ้นต้นด้วย how นะคะ ในส่วนของ WH question นะคะ ก็จะมีอันแรกก็คือ what นะคะ ซึ่งแปลว่าอะไร การใช้คำถาม what นะคะ สามารถใช้ได้หลายประโยคเลยนะคะ อย่างเช่น การถามอายุ การถามวันเดือนปีเกิด ถามสิ่งของค่อนข้างจะใช้ได้หลากหลายนะคะ ถ้าเกิดจะเป็น WHEN อันนี้จะอ่านว่า when แปลว่าเมื่อไหร่นะคะ การจะใช้คำถาม when นะคะ ต้องพูดถึงเกี่ยวกับวันหรือเวลานะคะ WHO ค่ะ อ่านว่า who อันนี้ออกเสียง who เหอะนะคะ W นี่ไม่ออกเสียง w นะ ออกเสียงเหอะ อ่านว่า who ซึ่งจะแปลว่าใคร เป็นการตั้งคำถามที่ต้องการอยากรู้ว่าคนคนนั้นคือใครนะคะ WHY ค่ะ why ทำไมนะคะ ถามหาเหตุผลทำไม WHERE นะคะ ตรงนี้อ่านว่า where นะคะ แปลว่าที่ไหน ถ้าถามเกี่ยวกับที่ไหนก็อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องสถานที่ต่างๆนะคะ WHOSE นะคะ อ่านว่า whose อันนี้เสียงเหอะเหมือนกันนะ whose แปลว่าของใคร อยากรู้ว่าสิ่งของนี้นะคะเป็นของใครนั่นเอง และ WHICH ออกเสียงว่า which อันนี้เสียงเวนะ which จะแปลได้ว่าอันไหนสิ่งไหนอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างนี้ค่ะ อันไหนชิ้นไหนนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะตั้งคำถามใดๆเนี่ย เราจะต้องไปดูว่าเขาอยากรู้เกี่ยวกับอะไร กลุ่มต่อไปค่ะ กลุ่มที่ใช้ HOW หรือว่า how how เนี่ย ถ้าเป็นตัวเขาเองอย่างเดียวนะคะ ที่มาตัวเดียวจะแปลว่าอย่างไร ถามหาวิธีการ เช่นฉันจะไปที่นี่ได้อย่างไร ขนมนี้ทำอย่างไร แบบนี้ค่ะ จะใช้ how ตัวนี้ตัวเดียว ในส่วนของ how เนี่ยสามารถนำด้วยนำวางไว้หน้าข้างหน้านะคะ แล้วก็จะต้องตามด้วย adjective แบบนี้มีอยู่หลายตัวเลยนะคะะมาดูกันว่า how ตามด้วยอะไรได้บ้างนะคะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็น how ตามด้วย old นะคะ ก็จะอ่านว่า how old อ่านย่อนิดนึง how old เอาไว้ถามหาอายุ คุณอายุเท่าไหร่ how ตามด้วยคำว่า tall tall แปลว่าสูง เพราะฉะนั้นถ้าเราถาม how tall แปลว่าสูงเท่าไหร่ อันนี้นะคะจะใช้ถามหาความสูงของคนนะ ต่อมาค่ะ how high how high ก็แปลว่าสูงเท่าไหร่ เป็นการถามหาความสูง แต่จะเป็นถามหาความสูงของวัตถุ เช่น ภูเขา ต้นไม้ ตึกต่างๆ how high how ต่อมาค่ะ how far how far แปลว่าไกลแค่ไหน ถามหาระยะทางนะคะ ต่อมาค่ะ how fast how fast หาความเร็ว เร็วเท่าไหร่นะไม่ว่าจะเป็นการวิ่งนะคะของอะไร เช่นรถคนต่างๆ ตัวต่อไป adjective ตัวต่อไปคือ how wide how wide wide แปลว่ากว้างนะคะ ก็คืออยากรู้ว่าสิ่งนั้นกว้างเท่าไหร่ให้ถามว่า how wide ต่อมาค่ะ how much how much เนี่ยกับ how many แปลเหมือนกัน แปลว่าจำนวนเท่าไหร่ เช่นกันนะคะ แต่ความแตกต่างก็คือ how much เอาไว้ถามราคา หรือสิ่งของที่นับไม่ได้นะคะ และ how many จะเป็นการถามจำนวนมาก ๆ ที่นับได้ how much how many นะคะ ถามหาจำนวนเท่าไหร่ how long ค่ะ ถามหาความยาว ยาวเท่าไหร่ how long อีกอันหนึ่งนะคะ how long มีสองความหมายเนาะ ความหมายที่หนึ่งคือยาวเท่าไหร่ หรือถามหาระยะเวลานานเท่าไหร่ เช่นโอ๊ยเท่าไหร่ เช่นเรานั่งรถจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ นั่งเครื่องบินจากหาดใหญ่ไปภูเก็ต how long นานเท่าไหร่นะคะ ระยะเวลา how ต่อไป how often ค่ะ how often แปลว่าบ่อยแค่ไหน บ่อยแค่ไหน ถามหาความถี่ว่าเช่น คุณว่ายน้ำบ่อยแค่ไหน ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็เป็นกลุ่มคำ question word ที่เห็นบ่อยๆ ใช้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นกลับไปดูที่โจทย์ค่ะ ประโยคถามว่า can อันนี้ไม่รู้อะไรเนาะจะใช้ question word อะไร Can I get to the study room? How I sorry, can I get to นะคะ Can I get to คำนี้ แปลว่า ไปอย่างไป ฉันน่ะจะไปตรงจุดเนี้ย จุดจุดจุด to study room ก็คือห้องเรียน ฉันสามารถไปที่แห่งเนี้ย จุดจุดจุดแล้วเขาก็พูดว่า please show me the way ก็คือช่วยแสดงทางให้ฉันหน่อย หรือว่านำทางหรือบอกทางให้ฉันหน่อยอ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็น question words นะคะ ต้องนำไปแทนที่แล้วแปลแล้วฟังสัมพันธ์กันนะคะ อีกทบทวนอีกทีนะ when เมื่อไหร่ why ทำไม who ใคร และ how อย่างไรอ่ะไปค่ะ ฉันสามารถไปห้องเรียนได้เมื่อไหร่ ช่วยบอกทางหน่อย ฉันสามารถไปห้องเรียนได้ทำไม ช่วยบอกทางหน่อย ข้อ 3 ใครสามารถ ไม่ใช่ ฉันสามารถไปห้องเรียน ใคร ช่วยบอกทางหน่อย และสุดท้าย ฉันสามารถไปห้องเรียนได้อย่างไร ช่วยบอกทางหรือนำทางให้ฉันหน่อย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่ได้ถามหาเวลาเนี่ยเมื่อไหร่จะถามหาเวลาถูกไหม Why ถามหาเหตุผล Who ถามหาคน และ how ถามหาวิธีการ เพราะฉะนั้นข้อนี้ควรจะตอบเป็นข้อ 4 นะคะ